กราบสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับมาประชาสัมพันธ์ให้พ่อพี่น้องได้รับทราบสำหรับมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนจากทางรัฐบาลสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับ โดยล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะครับได้มีมติเห็นชอบนะครับแจกเงินเยียวยาให้คนละ ห้าพัน บาทนะครับซึ่งรอบนี้นะครับก็จะเป็นการแจกเงินสดทั่วประเทศส่วนจะมีพ่อพี่น้องกลุ่มใดบ้างนะครับที่จะได้รับเงินนะครับก่อนที่จะไปรับฟังนะครับสำหรับพ่อพี่น้องที่เพิ่งจะเข้ามารับชมข่าวสารในช่องของเฮานะครับหากยังบ่ได้กดไลค์กดติดตามก็กดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางช่องของเฮาก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้การสนับสนุนด้วยการมอบโทรศัพท์มือถือนะครับมาให้จำนวนสิบเครื่องเพื่อเอามามอบโชคให้แก่พ่อพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมข่าวสารและได้มีการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับซึ่งช่องของเฮานะครับก็จะรวบรวมข้อมูลของพ่อพี่น้องไว้นะครับเพื่อเอาไปสุ่มหารายชื่อผู้ที่จะโชคดีนะครับที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือเอาไปไว้ใช้งานฟรีๆนะครับบ่ว่าจะใช้เล่น ไลน์ เล่น Facebook หรือว่าเอาไว้ดูสาระข่าวสารดีๆจากทาง YouTube หรือว่าจะเอาไว้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลที่จะมีมาตรการดีๆออกมาดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปในอนาคตนะครับ เว้าหลายยายห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เรามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับพี่น้องครับที่ล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะครับก็ได้มีมติเห็นชอบนะครับอนุมัติแจกเงินเยียวยานะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่งก็จะได้รับเงินในรอบนี้นะครับตั้งแต่ ห้าพัน บาทสูงสุดไปจนถึง ห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องนะครับจากทางผู้ประกาศข่าวชื่อดังคุณหนุ่มอนุวัฒน์นะครับที่ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
สำหรับน้องๆระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และก็ระดับด็อกเตอร์นะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ รัฐเขามีมาตรการเยียวยาช่วยเหลือนะครับ ไล่เรียงแบบนี้นะครับ ระหว่างภาครัฐกับเอกชนจะแตกต่างกันนะครับ เราไปดูภาคเอกชนกันก่อนครับ ภาคเอกชนจะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือค่าเทอมภายในเทอมนี้ปีการศึกษานี้นะครับ ให้คนละ ห้าพัน บาทครับ เป็นการช่วยเหลือค่าเทอมนะครับ ซึ่งภายในเทอมนี้เนี่ยน้องๆหลายคนจ่ายค่าเทอมไปแล้ว เดี๋ยวทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องจะไปหารือกับกระทรวงการคลังนะครับ เคาะวันที่จะโอนเงินเข้าไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอกชนนั้น แล้วให้ทางมหาวิทยาลัยเอกชนนั้นนะครับ จะคืนเงินออกมาเป็นเงิน ห้าพัน บาทครับ ส่วนเรื่องค่าหอค่าอยู่ค่ากินต่างๆนะครับ มหาวิทยาลัยเอกชนจะเป็นคน support ดูแลเรื่องนี้นะครับ ส่วนหลายๆคนนะครับที่เรียนมหาวิทยาลัยระดับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็เรียนด็อกเตอร์อยู่ ในมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับ รูปแบบของการช่วยเหลือจะเป็นการช่วยค่าเทอมเหมือนกันนะครับ รัฐจะช่วยค่าเทอมให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าลักษณะการให้จะให้แบบเป็นขั้นบันได ฟังแบบนี้นะครับ อาจจะซับซ้อนเล็กน้อย บันไดขั้นแรกนะครับ ค่าเทอมไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ รัฐออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ถ้าบางมหาวิทยาลัยนะครับ สมมุตินะฮะ สมมุติว่าค่าเทอมของน้องเนี่ย สามหมื่น บาท รัฐจะออกค่าเทอมให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ step ที่สองนะครับ สำหรับคนที่เสียค่าเทอมในมหาวิทยาลัยของรัฐ แล้วก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ รัฐจะช่วยเหลือค่าเทอมให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เทคนิควิธีการคิด คิดแบบเป็นขั้นบันได สอง step นะครับ ก็คือค่าเทอม step แรกนะครับ หนึ่ง บาทถึง ห้าหมื่น บาท ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็จะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาลด ห้าหมื่น บาทก่อน แล้วในสัดส่วนที่เหลือ เช่น สมมุติว่าเงินเดือน เอ่อ ค่าเทอมเนี่ย เจ็ดหมื่น บาท ถูกไหมฮะ ห้าหมื่น บาทถูกหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เหลืออีก สองหมื่น บาทจะนำมาลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นขั้นที่สองนะครับ และ step ที่สามนะครับ คนที่เสียค่าเทอมในมหาวิทยาลัยของรัฐเกิน หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะครับ ก็จะได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เทคนิควิธีการคิดก็ต้องคิดแบบเป็น สาม step นะครับ คือไม่เกิน ห้าหมื่น บาทได้ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทก็นำมาลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพอเกิน หนึ่งแสน บาทก็นำไปลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รูปแบบการคิดจะเป็น step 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 แบบนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะ ส่วนจะโอนเมื่อไหร่โอนยังไงนะครับ เดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเคาะอีกทีนะครับ โอเคนะ